ก่อนรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กับกด sub ให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับ
สวัสดีชาวเล่น PES 2023 ทุกท่านด้วยนะครับผม Nut Noodles และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปกดกาชากันสักหน่อยครับแล้วก็เป็นสูตรที่สืบทอดต่อกันมาหลายๆช่องเลยนะครับหลายคนก็ใช้สูตรนี้นะ ก่อนอื่นแต่ละคนก็จะมีช่วงเวลาที่ดีๆของแต่ละคนนั่นแหละอ่ะ ไปมาที่หน้านี้ก่อนนะครับแล้วก็กดดูการ์ดนะครับกดที่ใบแรกก่อน3ครั้งนะครับเลื่อนเลื่อนประมาณ3ครั้งนะ นี่อ่ะผมเลื่อนละ ครั้งที่2ต่อไปครั้งที่3ปรับปรับปรับ ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปที่2นะครับ เลื่อน2ครั้งนะกดดู2ครั้งนะครับ ผมจะกดนี้2ครั้ง แล้วต่อไปใบสุดท้ายผมจะดูแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จะกดครับหลอกล่อสักหน่อยครับกด cancel กดไปcancel อีกรอบไปcancel อีกรอบ แล้วก็เอาเลยครับ ไป นี่ เป็นไง รอบเดียวมาครับ100ทองฮะ <laughs> รอบเดียวครับ100ทองครับ ไร้กาดครับแฟงไร้กาด นี่คือเป็นแฟงไร้กาดตัวแรกของผมเลยนะครับผมไม่เคยกดได้แฟงไร้กาดเลยนะอ่านที่พูดตรงๆนะ ไม่ว่าจะตัวไอคอนหรือตัวทองธรรมดานะครับไม่เคยได้ครับ นี่มาแล้ว อย่างเท่เลยฮะน่องเบลเลอร์เลยน่องขา คลิปต่อไปก็จะเป็นการรีวิวแฟงไร้กาดนะครับผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าสูตรมันช่วยผมได้แค่ไหนนะแต่ที่รู้ๆตู้นี้ผมดวงดีครับ <laughs>